X Series ครับคันนี้ครับ X Series ซิ่งสีขาวครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power รถเกือบ สาม ปีแล้วนะ ปีออกมาปี สองพันสิบแปด นะฮะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะเอ่อสามปีแล้วนะครับ วันนี้เอ่อไปใส่ท่อมาแล้ว ไปใส่ท่อตาชายมาแล้วก็มีหม้อพักมาใบหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้มา remap กันสเต็ปของฟัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาแบบว่าปิดโค้ด อี จี อาร์ ไฟไม่โชว์วิ่งทางไกลได้ปลดล็อกความเร็วปลายควันสวยๆ ใช้งานขับสนุกเอาง่ายๆดีกว่านะฮะ หายอืดๆเลย เอาให้หายอืดกันไปนะครับ มีคันเร่งไฟฟ้าใส่มาเรียบร้อย วันนี้มา remap เพิ่มสวัสดีครับคุณศักดิ์ วันนี้มาใส่ remap เพิ่ม
ครับผม
ชอบควันบางๆ
ครับผม
ไม่เอาขนาดนะ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงเบิ้ลแต่ท่อตะชายนะ มีท่อเป็นหม้อพักด้วยนะครับ รถนี่ครับ X Series D-Max หนึ่งจุดเก้า ล้อเป็นล้อ Mu X ตัวใหม่นี่ขอบ สิบแปด ครับ Mu X ตัวใหม่ครับ รัดกับยางโคมิกนะครับ ท่อเป็นท่อตะชายฟังเสียงท่อเบิ้ลตัดเป็นยังไงนะครับ อ่ะสักเบิ้ล โอเค แม่ ควันสวยๆนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เบิ้ล โอเค นี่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 ครับ สนามช่างแบงค์เขาวันนี้สวยจริงๆนะครับ อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง พร้อมแล้วไป นี่ครับ เวลาเที่ยงกว่าๆนะฮะ แดดเปรี้ยงๆเลยที่สนามช่างแบงค์เนี่ยครับ อ่าขอบคุณเสียคุณศักดิ์นะครับ มาจากฉะเชิงเทราแปดริ้ว ผมอยู่ในตัวเมืองนี่แหละพี่ เอาแบบเนี้ยควันสวยๆบางๆนะครับ ใช้งานขับสนุกนะฮะ มีฟังก์ชันปิดเปิดควันด้วยนะครับ ขอบคุณคุณศักดิ์ครับ มาไกลจากแปดริ้วนะ ฉะเชิงเทราครับ เอฟ ซี นะ มีหลากหลายจังหวัดเลยก็มาหากันได้ครับ พิมพ์คำว่าช่างแบงค์สามศูนย์สี่ใน จี พี เอส วิ่งตาม จี พี เอส มาถึงหน้าอูเลยนะครับ ทั่วประเทศก็มาอย่างนี้นะครับ เข้าใจง่ายๆครับ มาอีกแล้ว เอ้า เนี่ย X Series หนึ่งจุดเก้า Blue Power ครับ นี่ X Series หนึ่งจุดเก้า Blue Power ครับ ขอบคุณจากใจครับ หล่อเลย นี่นะครับ สาย อี สุมาได้ครับ